ถ่ายเอง
มามา
อะไรเอก เราระวัง ไปเลย เฮ้ย
ไปดิพี่จิ๊บไป
ว่าหลุดแน่เลย
เฮ้ยไม่หลุดดึงขึ้นมาเยอะสูงสูงนี่
หลวม
ไม่มันหลุดไม่หลวมโอ้โห ไปดิ เนี่ยโคตรลื่นเลยเนี่ย เอามาเร็ว เล่นมา มาเร็ว ไป ไปเร็ว
มาน้องเมย์อยู่หน้า ตัวใหญ่อยู่หน้า
ไอ้ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้า
เร็ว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 
ขึ้นไปก่อนเลยครับอันนี้ถ่ายกล้องครับ ไม่หลุดไม่หลุดนี่พี่ก็รัดดีแน่นดีโอ้โห
เอาใหม่ กล้องอ่ะต้องหันไปข้างหลังครับแล้วคุณอยู่หน้า
หันหลังแบบเมื่อวานอ่ะได้ได้ ได้ได้ ได้เก็บตีนกันดีๆด้วยนะไม่ใช่ยัน ไม่ใช่ยันเข้าหน้ามานี่นะ
เอาสาม
ไม่คุณคุณคุณแค่หันกล้องมาข้างหลังอ่ะ ไม่ไรไอ้หันนี้เลยเมื่อวานก็ลงอย่างนี้ เมื่อวานก็ลงอย่างนี้ จริงๆ